สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้คุณอยู่กับ KimZaOnLinE นะครับผมวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาหาวิธีหาสเปคของเมนบอร์ดหรือว่าหาการรองรับพวก อะไรนะCPU กับแรมว่าจะรองรับกับเมนบอร์ดอะไรนี่ไหมนะครับพอดี มีคนเปิดประเด็นนี้นิดนึงก็เลยหาเรื่อง อันนี้เลยดีกว่านะอย่างเนี้ย เนี่ยในกลุ่มที่ผมดูแลเนี่ยมีคนนี้มาถาม V5 VDCMX ใส่ E 5800ได้ไหมครับนะมันก็เหมือนคนอื่นที่เขาถามอ่ะเขาถามว่าเหมือนประมาณว่าพี่ CPU ไอ้นี่ใส่กับบอร์ดงี้งี้ได้ไหมโอเค ฉะนั้นก็คือดูนะวิธีการหามันไม่ได้หายากเหี้ยอะไรเลยนะขอใช้ศัพท์ แบบนี้นี่แหละคือมึงก็แค่เปิดมึงก็ก๊อปเนี่ยข้อความเนี่ยมึงก๊อปมาถ้าใช้ Google Chrome แล้วเนี่ยค้นหาข้อความเนี่ย PCMX จาก Google มึงก็เปิดมาเลยเนี่ยได้แท็บใหม่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยแค่นี้มึงก็ได้แล้วเนี่ย P5 VDC-MX ASUS กดก็ไปดูเดี๋ยวก็แค่นั้นอ่ะแล้วมันถามว่าอะไร ใส่ E 5800ได้ไหมใส่ Intel Dual Core E 5800ได้ไหมก็เปิดไป ของเว็บ ASUS จะต้องดูที่บริการนะแล้วก็จะมีเนี่ย CPU ที่รองรับ เนี่ยแล้วก็ดูเดี๋ยวมันรองรับไหมเนี่ย บางคนว่าอุ้ยพี่มันเยอะลายตากูจะบอกครับมึงมองไปที่คีย์บอร์ดอะ แล้วมึงกด Ctrl แล้วก็ตัว F นะมันจะมีช่องโผล่มาตรงนี้มึงก็ใส่ไปเดี๋ยว5800ถ้ามึงกดไม่ขึ้นไปก็แปลว่ามันไม่มีครับจบแค่นั้นเองมันจะไปยากอะไรนะ แล้วขณะนี้ไอคนนี้อ่ะผมก็เปิดให้ดูอ่ะขอคำชี้แจงกูก็ไม่รู้ว่ากูต้องจะชี้แจงไอ้เหี้ยอะไรกูก็มาตอบอ่ะก็ตอบไปนี่ P5 VDC MX จุดเด่นผลิตภัณฑ์โอเคอ่ะกดเข้าไปปั๊บมันก็เป็นหน้าที่กูเปิดนั่นแหละ ดูให้หน่อยผมดูไม่เป็นเอ้า มึงดูไม่เป็นหรือมึงไม่อ่าน มึงเป็นคนไทยมึงก็อ่านสิกูเปิดเว็บให้ดูมันเป็นเว็บภาษาไทยถ้ามันเป็นภาษาอังกฤษล้วนกูจะไม่ว่าสักคำเลยฮะ โอเคเนี่ยก็เปิดดูก็ดีก็หาดิหาคำว่า E 5800เนี่ยถ้ามันไม่มีก็แปลว่ามันไม่มีมันจะมาเอ้าเถียงกับกูอีกไอ้เหี้ย เนี่ยก็บอกว่าหาไม่เจอก็ปลดเนี่ย Ctrl F แล้วก็พิมพ์5800แล้วกดค้นหา แล้วมาถามกูอีกแล้วถ้า bus นี่มัน bus นี่อะไรถ้า bus มันถึงนี่ได้หรือเปล่าE 5800มัน bus 800ใช่ไหมเมนบอร์ดที่กูเปิดให้ดูเนี่ยคือมันรองรับมึงก็กดไปตรงเนี่ยคุณสมบัติทางเทคนิคนะเนี่ยมันก็บอกอยู่แล้วเนี่ย bus รองรับพันเนี่ย1066 800 bus 533เมกะเฮิรตซ์นี่มันก็บอกอยู่แล้ว แต่กูก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะรองรับ E 5800ไหมเพราะว่าตามสเปคที่เมนที่หน้าเว็บอะ database อะมันบอกว่ามันไม่รองรับมันไม่มีแต่บางคนใส่อาจจะเปิดติดกูก็ไม่รู้หรอกลองไปใส่กันเองดูแต่ว่าถ้ามันเป็น bus 800อ่ะก็ลองใส่ดูลองใส่เทียบกับแรมด้วยเพราะว่าแรมมันก็เกี่ยวข้องกันนะ บางคนใส่ CPU bus 1066แต่ไปใส่แรม bus 533เปิดไม่ติดก็มีฉะนั้นก็คือพยายามอย่าทิ้ง ช่วงห่างกันเยอะผมก็บอกไม่ถูกเว้ยลองไปดูเอาอะ นี่บอร์ดตัวนี้มันรับได้1066แล้วไงก็1066 800มึงก็ลองใส่ดูดิ E 5800มึงก็ลองใส่ดูนะ นี่แต่ CPU bus 800 เองมันไม่จำเป็นครับก็คือเขาก็บอกแล้วเป็น3ส่วน นี่ bus 1066 800 533เมกะเฮิรตซ์มันใส่ได้3ระดับมันไม่ได้ใส่ bus 1066มึงก็อ่านกันมั่งไงเหี้ย เกิดเป็นคนไทยภาษาไทยก็อ่านไอสัตว์ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก Google มีให้กดครับมีคอมไม่ทำเหี้ยอะไรกันฮะ ดูเนี่ยมึงบอกว่ามึงหาไม่มีแล้วทำไมกูหาเจอไอสัตว์ เนี่ยหามาหมดแล้วมึงหาไงมึงหาหมดเนี่ยเว็บมีตั้งเยอะเนี่ยมึงก็อ่านไปสิก็เทียบไปดูก็บอกแล้วไม่รู้อะไรก็ถาม Google นะมันก็ตอบบอกอยู่ ชิบหาย เอานี่ดูยังไม่มั่นใจมึงไม่มั่นใจมึงก็ไม่ต้องลองมึงซื้อบอร์ดใหม่แล้วก็จบ E 5800มึงไปซื้อพวกชิป G41 เปลี่ยนเป็นแรม DR3 ไม่ก็แรงหูหลูบเลยเฮีย เนี่ยมึงก็ดูกูนะกูบอกให้อ่านดูดีๆแม่งก็ไม่อ่าน บอร์ดมี AGP เฮีย bus จะได้สักเท่าไหร่เชียวถ้ากูดูสเปค database มึงดูนะมึงดู chipset เวียเฮีย PCM 800 Pro เนี่ยมึงดู แล้วมึงดูเนี่ย bus มันก็ได้แค่นี้ ราคานี้มึงดูหน่วยความจำที่รองรับนี่มันก็รองรับแค่เท่าไหร่ อะไรนะ เนี่ย max 2 GB DR 253แล้วก็ DR 1รองรับ DR 1ถึง bus 400 DR 2แม่งรับแค่ bus 533เต็มที่ก็ไม่เกิน67อันนี้กูเดานะเพราะว่ากูก็จำไม่ได้มันไม่ได้ใช้นานแล้ว ก็ดูเอา SATA แม่งก็ยังเป็นแค่ซาเนี่ยอะไรอะ SATA 3 กิกะบิตอยู่เนี่ยแม่งทำ RAID ได้อีก มึงดูเอานี่ทั้งหมดกูก็หาใน Google นั่นแหละกูเปิดไปกูก็เจอมึงก็ยังบอกว่าดูตรงไหนไม่มีมึงก็ยังเถียงกูอีกไอ้เหี้ย นี่ดู อะไรถ้าผมบอกว่าที่อะไรเนี่ยกูก็กดให้ดูกูเปิดให้ดูเนี่ย font size เนี่ยก็ font size bus มันก็เขียนอยู่ภาษาไทยมันก็บอกว่า font size bus ถ้าเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันเขียนว่า font size bus แล้วมึงอ่านไม่ออกกูจะแปลให้ไอ้นี่ภาษาไทยมันก็ font size bus มันก็บอกเลยว่า font size bus นั่นแหละที่ผมว่าก็นั่นแหละก็กูหาแล้วมึงจะเถียงกูทำเหี้ยอะไรล่ะดูเนี่ยหา font size bus ก็นี่ไงกูก็หาให้แล้ว รองรับ CPU กูก็เปิดให้ดูแล้วถูกไหม มึงดูเนี่ยนี่กูก็ตอบไปแล้วมึงก็บอกว่ากูไม่ได้ตอบกูก็ตอบไปแล้วแล้วมึงจะเถียงกูทำไม เฮีย อยู่ดีไม่ว่าดีให้กูออก YouTube ไป นั่นแหละดูแล้วทุกคนก็ดูนะครับวิธีการหานี่ database ของพวก CPU เมนบอร์ดกลางรองรับแรมนะมันไม่ได้ยากอะไรเลยเพียงแค่คุณ ใช้เมนบอร์ดรุ่นอะไร P5 VDC MX มึงก็กดมึงก็ ลากคลิกขวาจะคัดลอกหรือว่าถ้าใช้โคมก็ค้นหาข้อความช่วยก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนถ้าเมนบอร์ดส่วนตัวของคุณเนี่ยถ้าคุณไม่รู้ว่าเมนบอร์ดคุณใช้เมนบอร์ดรุ่นอะไรนะครับไปหาโหลดโปรแกรมนี่มา CPU Z นะไฟล์ไม่กี่เมกหรอก ที่เวลาโหลดหนังโป๊แม่งโหลดได้ทั้งวันเฮียเป็นกิกเป็นเทราไบต์มึงก็โหลดกันได้ อันนี้ไฟล์แม่งแค่10กว่าเมกมึงก็โหลดเถอะเฮียนะเปิดเข้ามาดูเนี่ย วิธีการดูก็ไม่ได้ยากเฮียอะไรเลย วิธีการดูเมนบอร์ด นะครับ ดูได้ นี่มึงก็ดูเปิดมาเนี่ยเห็นป่ะ อันนี้หน้าแรกเนี่ยของ CPU มันก็บอกว่ามึงใช้ CPU อะไร เนี่ยดูนะ CPU อะไร นี่ของกู i3 4160 โอเค ส่วนพวก cache advance ขึ้นมาหน่อย มึงก็ไปศึกษากูไม่อธิบายนะ ยังไม่ถึงเวลา อันนี้นี่หน้าเมนบอร์ดมันก็บอกนี่เมนเนี่ย motherboard เนี่ย manufacturer เนี่ย Gigabyte Technology Co Ltd เนี่ยเห็นป่ะโมเดล Z97X Gaming G1 WiFi BK เนี่ยอ่ะเนี่ย chipset อะไร Haswell เนี่ยมันก็บอกหมดแล้วนะเนี่ยวิธีการดูเมนบอร์ด ส่วนแรมหน้า memory เนี่ยคือจะเป็นหน้าส่วนมันจะบอกว่าแรมทั้งหมดที่มึงใส่ว่าเท่าไหร่ อย่างของผมเนี่ยก็ 16 กิกนะ bus อันนี้จะ bus แกว่งตามIntel Speed Step มันทำงานนะ ถ้ามึงอยากดู bus เต็มๆ มึงก็หาโปรแกรมลากอ่ะ กด F5 เล่นก็ได้ ลอง refresh รัวๆดูมันจะขึ้นดีหรอกเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ย NVQNC นะ กูก็ไม่รู้ว่ามันอัดไปเท่าไหร่ 3.5 ก็ตาม CPU อ่ะ ตามสเปค CPU DRAM Frequency bus เท่าไหร่ให้เอาไปคูณ 2 ถ้าคูณ 2 ก็จะได้ bus 2004ครับ ส่วน CL ก็ตามที่เราทดหรืออาจจะใช้ XMP ส่วน SPD นี่คือจะเป็นการเช็คแรมแต่ละแถวนะ ว่าสเปคแรมมีอะไรบ้างเนี่ย มึงก็ดูเอา กูใส่ 4 แถว มันก็เหมือนกัน 4 แถวแหละเพราะกูใส่แรมเหมือนกัน 4 แถว หน้ากราฟิกมึงเอาไว้บอกว่ามึงดูการ์ดจอรุ่นอะไร บางทีมันก็บอกไม่ค่อยตรงหรอกเพราะว่าอย่างเช่นของพวกค่ายแดงอ่ะเออบางทีมันจะมา R9 2000 ซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยมึงก็ดูกล่องมึงซื้อเอาอ่ะ มึงซื้อการ์ดจอไม่แถมกล่องมึงไปทวงเอาที่ร้านได้เลยนะ ส่วน a v o l e t ก็คงไม่มีที่อะไรละเนี่ยวิธีดูมันก็ดูกันอยู่แค่เนี้ย มึงจะไปดูยากอะไรนะครับสำหรับคนที่มีคนถาม น้องน้องน้องใช้สเปคอะไรอ่ะ มึงเปิดโปรแกรมนี้มาเหมือนกันอ่ะ เปิดโปรแกรม CPU Z อ่ะแถม GPU Z โหลดในเน็ตเหมือนกันไม่กี่เมกหรอกโหลดเอามึงเปิดมา วิธีเปิดก็ไม่ได้ยากอะไรนะ เดี๋ยวกูดูกันหน้า benchmark อ่ะโอเคบอกถ้ามีคนถามคุณใช้สปาว่าไปถามพี่ เครื่องผมมันเล่นกระตุก เออกระตุกอะกระตุกแบบไหนอะเออกระตุกแบบผมเล่น WarZ แล้วมันไม่ลื่น มันไม่ smooth มันบ่ใช่อะไรอย่างเงี้ย เออ มึงเปิด CPU Z ขึ้นมา เปิดซ้ำshortcut เดิมก็ได้ EE เดิมก็ได้ มึงเปิดมาให้หลายหน้า มึงเอาวางเหมือนจอกูเนี่ยแล้วมึงก็กดที่เมนบอร์ดสมมติว่ามึงเปิดหน้าที่2อ่ะ มึงก็เลือกมา นี่อ่ะ CPU เมนบอร์ด ต่อไปก็แรม มึงเปิดมาอีกอันนึง แรมเฮียไอ้นี่การ์ดจอมึงก็เปิดไว้ มึงก็เรียง ถ้าจอมึงแคบมึงก็แคปมาทีละรูปก็ได้ ไม่มีใครว่ามึงหรอก นี้แม่หน้า memory อ่ะสมมติว่านี่จออ่ะมีอยู่แค่นี้อ่ะ มี2อย่างระหว่างมึงจะกดปุ่มprint screen ที่คีย์บอร์ดมึงก็ได้นะ กดปุ่ม print screen เปิดโปรแกรม Paint ขึ้นมานะ แล้วก็กด Ctrl V วางจบ แล้วมึงก็เซฟนะครับ เซฟเข้าไปนะ อ่ะ กูตั้งชื่อ เดี๋ยว i3 เอาเฮีย i3 4160 PNG กูใส่ขีด0 0เข้าไปอาจจะได้ไม่งง จะได้ไม่หลงนะ จะได้ไม่หลงกูวางไว้หน้าเดสก์ท็อปนี่แหละปั๊บ อ่ะ นี่วิธีแรกวิธีในการเซฟรูปเอามาลงที่หน้าเว็บบอร์ด กระทู้ Facebook IG เฮียอะไรของมึงก็นั่นแหละตามนั่นแหละ กับวิธีที่ 2 กูใช้บ่อยก็คือใช้ตัวนี้ snipping tool เนี่ย มึงกด new ปุ๊บ มึงก็คลิกค้างลาก มึงก็ตัดเอาเฉพาะที่มึงอยากตัด ตัดมาแค่นี้กดเซฟ กดเซฟ เซฟเดสก์ท็อปเฮียเมื่อกี้กูเซฟอะไรไว้4160 ตัวนี้กูเปลี่ยนใหม่ เป็น 01 จบ ง่ายไหมเออแล้วจะบอกว่าทำไม่เป็นเนี่ย เล่นเกมเข้าเกม สมัครอีเมล สมัครเกม สมัครได้ เข้าเว็บหนังโป๊โหลดได้ แปลงได้ render ได้ ตัดต่อได้ แต่มึงลงสเปคคอมมึงทำไม่ได้ไอ้เหี้ย เออ นะ ตามนั้นแหละ กูทำให้ดูแล้วนะ อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย กูก็อธิบายไปหมดแล้วยังมานั่งเถียงกูอีก ชิบหาย ดูเอา เนี่ย มึงดู มึงดู ใส่ E 5800ได้ไหม กูก็อธิบายไปแล้ว ไม่ใช่ว่ากูไม่อธิบายนะครับ ดูเอานะ วิธีการหาสเปค CPU เมนบอร์ดหรือว่าการรองรับอะไรพวกนี้นี่แหละ ไม่ได้ยากครับ ไม่ยาก ผมจะเปิดให้ดูของส่วนของเมนบอร์ดผมเหมือนกัน ผมใช้ Z97 ตัวนี้ผมกดบ่อยมาเลยขึ้น นี่มึงก็ดูเอา นี่เมนบอร์ด นี่วิธีดูสเปคเมนบอร์ด มึงดูว่ามันรองรับ CPU อะไรบ้าง มึงก็กดเข้าไปให้อย่างของ Gigabyte มึงก็ไปที่สเปคสินค้า อันดับแรกมึงก็ดูว่าสเปคมีเฮียอะไร มึงก็ดูเอาเนี่ย support เนี่ย Intel Core i7 นี่ i7 i5 i3 Pentium นี่ Celeron ที่เป็น socket 1150 แพ็กเกจนะ CPU ที่เป็น socket LGA เนี่ย 1150 เนี่ย แล้วมึงก็ดูตัว chipset ของเมนบอร์ดอะไร Z97 เออ มึงก็ดูรองรับแรมได้ 4 แถว สูงสุด 32 กิกะไบต์ มึงจะใส่กี่แถวก็ช่าง แต่ว่าอัดได้เต็มที่ 32 กิกนะครับ มึงอยากใช้แรมเห็น 32 กิก มึงก็ต้องลง Windows 64 บิตนะ รองรับ Dual Channel เออ รองรับ Dual Channel อ่ะ มึงก็ดู Support เนี่ย Support bus เท่าไหร่ มึงดู 3,200 มึงก็ลากไป ถ้าแรมมันมีมาแล้วมึงก็กดเข้าไปนะ ส่วนตัวกูใช้สัก2,400 2,400เออ กูก็กดใน BIOS เอา ส่วนวิธีกดใน BIOS มึงก็ไปดูกันอีกทีหนึ่งอ่ะ Support Non EEC Memory Module นี่ Support Extreme Memory Profile MP เนี่ย มึงก็เปิดดูนะ Integrate Graphic Processor นี่มึงดูเนี่ย ก็คือเมนบอร์ดกูรองรับ on board on board สเปคมีอะไรบ้างอ่านเอา กูไม่ไล่ ระบบเสียงกูเนี่ย เนี่ย Soundcore 3D chip เนี่ย เล่นอะไรได้มั่งระบบแลนมีอะไรเนี่ย อะไร Qualcomm Atheros Killer เนี่ยแล้วก็มี Intel อะไร GbE LAN เนี่ยไพเนี่ยไพเท่าไหร่เนี่ย Teaming not support มึงไม่ support เดี๋ยวมึงจะไปทีมใส่อะไรกับแลนประเภทอื่นเหรอนะ ตอนนี้เป็นอะไร Wi-Fi module ตอนนี้มีการ์ดแยกเมนบอร์ดจะเป็นการ์ดแยกของผม นะ เนี่ย expansion slot เนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ย2 PCI คูณ16เนี่ย มึงใส่เข้าไป 2 ตัวมึงก็วิ่ง16คูณ16อ่ะแล้วก็จะมีช่องคูณ16ต่อวิ่งคูณ8นะเพราะว่าขาทองแดงมันทำมาสำหรับวิ่งคูณ8แล้วก็มีคูณ1กี่ช่องดูเอา support การทำ bridge การ์ดจอ นี่กี่ way มึงก็นับไปเนี่ย นะ แล้วก็ดู chipset มึงทำอะไรได้บ้างเนี่ย1 SATA Express Connector นี่6 SATA 6 SATA port SATA ปกติ6 กิกะบิต6กิกะบิตก็ SATA 3รองรับ rate อะไรบ้างดูไป แล้วก็มีของ Marvell เป็นพอร์ต SATA Marvell มึงก็ดูเอา นะ USB มึงก็ดู USB 3 มีกี่พอร์ต นะ นี่ USB 2 มีกี่พอร์ต อะไร chipset rate ที่อะไรเนี่ยไม่รู้เรื่อง ไม่รู้จักอ่านดูเอาอันนี้อะไร internal IO connector มึงก็ดูว่าของมึงมีอะไรบ้าง ฮะ พอกูอธิบายเยอะแล้วมึงไปศึกษาต่อเองนะครับ ดูต่อไปการรองรับและการดาวน์โหลดนะก็ต้องมาดูนี่ก็คือว่ารายการ CPU ที่รองรับเปิดขึ้นมานี่ไล่เลย คุณถือ CPU รุ่นไหนอยู่หรืออยากจะซื้อ CPU รุ่นไหนใส่จะเป็น C หนง Xeon คุณมาไล่เอานะสเปค CPU กี่นาโนนี่ stepping เท่าไร C0 C อะไรก็ว่าไปใช้พลังงานกี่วัตต์ดูกันไปเนี่ย BCLK เนี่ย นะตัวเนี่ยตัว bus หลักเนี่ย เราค่อยเอาไปนับกับตัวคุณ CPU เนี่ยมันตั้งมาเท่าไหร่ตั้งมา100เนี่ยดูเอา ฮะอันนี้คือเวอร์ชั่นของ เมนบอร์ดเวอร์ชันเท่าไหร่ที่รองรับ CPU ตัวนี้เวอร์ชันสูงกว่าก็แล้วไปแต่ถ้าต่ำกว่ามึงก็แฟดให้ตรงกับ CPU ที่มึงจะใส่ โอเค บางตัวอาจจะใส่ได้เลยแล้วค่อยไปแฟดทีหลังก็ได้แต่ถ้าใส่ไปแล้วเปิดไม่ติดมึงก็ต้องไปยืม CPU ชาวบ้านมาแฟดแล้ว รายการหน่วยความจำที่รองรับเปิดดู แต่มันจะให้เป็นไฟล์PDF ก็ ถ้าใครลงเนี่ย Adobe Reader อยู่แล้วก็ไปโหลดนะ Acrobat Reader อย่างเงี้ย ก็โหลดเอาใครอยากโหลดอะไรที่มันเร็วก็โหลดไฟล์ 0.5 เมกะไบต์จิ้มทีเดียวก็มาละ SD Support List SD Support List ก็ตามจริงมันใส่ได้หมดนั่นแหละนะ ขึ้นที่ว่าคุณชอบยี่ห้อไหนคุณก็ซื้อมาใส่เอา SSD กูก็ไม่เข้าใจว่ามึงจะให้มาทำไม SSD กูใส่บอร์ดรุ่นเก่ามันก็เห็นอยู่เฮ้ย ตามนั้นแหละ นะครับ อย่างที่ผมบอกวิธีการดู ดูไม่ยากนะครับดูไม่ยาก Google มีประโยชน์ใช้เป็นไอ้ Google มันมีประโยชน์ในตัวใช้มันเป็น P5 VDCMX มึงก็ก๊อปไปวาง พี่ใส่ CPU ตัวนู้นตัวนี้ได้ไหมใส่แรมตัวนั้นตัวนี้ได้ไหมใส่การ์ดจอตัวนู้นตัวนี้ได้ไหม มึงก็เอาไปวางใน Google แล้วมึงก็เปิดดูมึงก็ดูว่าการ์ดจอเป็น PCI 1.0 1.1 หรือเป็น PCI Express เท่าไหร่มึงก็ว่ากันไปแล้วมึงก็ไปแปะดูกับเมนบอร์ดหนึ่งมันเสียบได้ไหมนะหรือว่าถ้ามึงจะวัดใจเขาไม่ได้ว่าเพราะว่าของเก่าสักขนาดนี้ 300-400 เขาวางขายเกลื่อนตลาดมือสองกันอยู่ใน IP5 VDCMX เนี่ยนะทุกวันนี้ให้ฟรีมึงโยนทิ้งเลยอยู่หลังบ้านกู 2-3 ตัวนะใช้ไม่ได้แล้วไม่ยอมไว้ทำไมฮะ สำหรับคลิปนี้ผมก็พอแค่นี้แล้วกันนะก็คือเป็นวิธีการแนะนำผมนะสไตล์ผมนี่แหละ หยาบๆดิบๆเถื่อนๆแต่ว่าให้คัดเอาแต่ความรู้นะครับเราไม่ต้องไปสนใจเรื่องเกี่ยวกับ คำพูดคำจาอาจจะฟังดูหยาบคายสักนิดนึงนะแต่ว่ามันดูกันเองอ่ะคือ ก็แบบพูดแบบจริงใจอ่ะพูดแบบกันเองอ่ะนะตามนั้นแหละดูเอาเองแล้วกันสำหรับ คลิปนี้ผมก็สวัสดีครับ